ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ฝนตกนะคะ แล้วก็เรามีได้ได้มีโอกาสผ่านมาที่อำเภอสังขะอีกแล้วนะคะ แล้วทีนี้ในส่วนของในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ก็มีในส่วนของปราสาทด้วยนะคะ รวมทั้งอโรคยาสารด้วยนะคะ แล้วตอนนี้เรานั่งอยู่ที่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมก็คือปราสาทนะคะอโรคยาสารบ้านกังแอนนะคะสำหรับวันนี้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวท่านดรยโสธรานะคะ ก็ได้เข้ามาร่วมนะคะ ในเรื่องของการพูดคุยนะคะขอเชิญท่านดรยโสธรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปหันตูดใส่ท่านผู้ชมได้ยังไง
ท่านผู้ชม
<laughs> สวัสดีค่ะ ไปหันตูดใส่ท่านผู้ชม
<laughs> เอาตรงไหนดีอ่ะเอาตรงนี้แล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ
รู้สึกร้อนมากเลยเนาะ แต่ว่าใจ่
ใช
สู้เนาะ อากาศร่มรื่นนะคะ ช่วงนี้
อืม ต้องเปลี่ยนเวลากันมาถ่ายทำในช่วงเย็น เพราะว่าอากาศวันนี้ร้อน
ค่ะ
อบอ้าว แต่ว่าไม่ไม่ใช่เป็นการร้อนแห้งเนาะร้อนแดดเนาะเป็นการร้อนน้ำนะคะ
อืม
เพราะว่าเมื่อคืนก่อนก็เกิดฝนตกหนักขึ้นมานะคะ
อืม
อ่า <coughs>
ในส่วนที่เรานั่งอยู่นะคะ ในพื้นที่ที่นี่มีปราสาทที่น่าสนใจด้วยกันเนาะ
อือฮึ
นะคะ ทั้งบริเวณใกล้เคียงทางฝั่งกันนู้นนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย
ที่นี่เรียกว่าอโรคยาสารกังแอนนะคะ ซึ่งถือว่าเราอาจจะเรียกคุ้นกันว่าเป็นปราสาทเนาะ แต่ว่าอาจารย์ยโสธราก็มักจะเรียกว่าอโรคยาสารนะคะ กังแอนนั่นก็คือปราสาทกังแอนนั่นเองนะคะ ซึ่งถือว่าปราสาทนี้นะคะ หรือว่าอโรคยาสารนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ในการตั้งถิ่นฐานที่นี่ก็คือตั้งอยู่ณบ้านถนนนะคะ ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ
ค่ะ ในส่วนของความพิเศษของที่นี่อะค่ะ ที่เราเห็นนะคะ สังเกตว่าถ้าเราสำรวจในพื้นที่ต่างๆ ตรงนี้จะเห็นเลขต่างๆมากมาย ตอนนี้เขากำลังจะทำอะไรคะอาจารย์คะ
อืม อ๋อ พื้นที่ที่นี่นะคะ พอดีได้รับงบประมาณนะคะ จากกรมศิลปากรนะคะ
อืม
ซึ่งกรมศิลปากรได้รับงบประมาณนะคะ จากรัฐบาลมา เพื่อที่จะมาทำการทำนุบำรุง แล้วก็ฟื้นฟูอโรคยาสารแห่งนี้ให้กลับมามีชีวิตขึ้นมาเหมือนเดิม
อืม
นั่นเองนะคะ เพราะว่าแต่เดิมนะก็คือจะเป็นอิฐหินปูนทรายกระจัดกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆมากมายเหลือเกิน แล้วก็จากที่เราได้เห็นด้านหลังเนี่ยก็จะมีการขุดสำรวจพื้นดินลงไป
อ๋อ
เราจะเห็นได้ถึง ชั้นของปราสาทว่าที่ตั้งขององค์ปราสาทจริงๆน่ะอยู่ในระดับไหนของพื้น แล้วก็พื้นในปัจจุบันเนี่ยทับถมกันขึ้นมาสูงขนาดไหนนะคะ
อืม อื ม
แล้วหลังจากนี้ไปนะคะก็อาจจะหาโอกาสที่ว่างก็จะมีการมาบูรณปฏิสังขรณ์ขึ้นให้อ่าอโรคยาศาสตร์แห่งนี้กลับมามีชีวิต แล้วก็เปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของอำเภอสังขะนั่นเองค่ะ
ค่ะการซ่อมแซมของปราสาทตอนนี้เขาเรียกวิธีการอะไรเนาะอาจารย์
เป็นวิธีการแบบ Anatilosis นะคะ Anatilosis นั่นก็คือหมายถึงเป็นอ่าเมื่อสิ่งของนั้นได้ปรักหักพังลง
ค่ะ
ในพื้นที่ใดนะคะ ก็จะไม่มีการขนย้าย ก็จะยังคงไว้นะคะ ยังคงอ่าวัตถุโบราณนั้นไว้ที่เดิม เพื่อทำการขุดค้นว่าวัตถุเนี้ยได้ตกอยู่ใกล้พื้นที่ของปราสาท แล้วก็เป็นส่วนใด เป็นชั้นใดของปราสาท แล้วก็มีความสำคัญอย่างไร แล้วก็กำหนดเป็นตัวเลขขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะอ่ามีการซ่อมบำรุงขึ้นมานั้นนะคะ
อื ม
ตัวเลขที่มีการจดอ่าบันทึกที่มีการกระจัดออกไปนั้น เมื่อนำมาประกอบกันสร้างเนี่ยก็จะเป็นการประกอบกันที่แมทชิ่งกัน
อ๋อค่ะ
อยู่ในรูปแบบเดิมนะคะ
ค่ะ
อ่า
คือจะมีในเรื่องของการจำลองมีการศึกษาค้นคว้าเนาะว่าแต่ละชั้นเป็นยังไงทีนี้ในส่วนของตัวอโรคยาศาลนี่ประกอบไปด้วยอาคารอะไรบ้างคะอาจารย์
ต้อง ปราสาทอโรคยาสารกังแอนนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง บารายนะคะ อยู่ทาง
อืม
อ่าด้านขวามือเวลาเราเข้าไปออกมาก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ จะเป็นบารายเลยนะคะ บารายก็คือสระน้ำตัวที่สองนะคะ จุดที่สองก็คือเป็นโคปุระนะคะ ซุ้มโคปุระนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สาม ส่วนด้วยกันก็คือส่วนกลางส่วนซ้ายและส่วนขวา ซึ่งมักจะตั้งอ่าพระอวโลกิเตศวรแล้วก็พระจันทร์และก็พระอาทิตย์นะคะซึ่งถือว่าเป็น
อื ม
อ่าพระโพธิสัตว์องค์สำคัญก่อกำเนิดโลกและจักรวาลนั่นเอง เพราะว่าคนสมัยโบราณเนี่ยเขาไม่ให้เข้าปราสาท
อา
เวลาเขาอธิษฐานอะไรก็จะให้อธิษฐานนอกปราสาท แล้วก็ให้เจอพระโพธิสัตว์กวนอิม
อืม
แล้วก็ให้อธิษฐาน
อ๋อ
เจ็บไข้ได้ป่วยแบบไหน เจ็บหัวเข่ายังไงอะไรแบบไหนก็สามารถที่จะมาแตะองค์ปราสาทโน่นนี่นั่นน่ะได้นะคะ
อ๋อ
ฉะนั้นการสร้างอวโลกิเตศวรเนี่ยเพื่อให้ทุกคนได้มองเห็นแต่ตัวชั้นในนะคะที่เป็นอ่าซุ้มปรางหรือเรียกว่าปรางประธานนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นที่ประดิษฐานพระเภสัชครุวิทูริยประภาหรือพระพุทธเจ้าหม้อน้ำมนต์หรือพระพุทธเจ้าหมอหรืออ่าแพทย์ใหญ่
อื
นั่นเองนะคะ
ม
แล้วก็จะมีปรางประธานด้านในแล้วก็จะมีอะไรคะ ตรงนี้เรียกว่าอะไร
เป็นอะไร
อ่าบรรณาลัยนะคะที่เก็บอ่าคัมภีร์หรือสิ่งของสำคัญที่มีผู้คนได้มาอุทิศถวายแด่พระพุทธเจ้าต่างๆ ก็จะเก็บของมีค่าไว้ในส่วนตรงนี้ไป แล้วก็จะเป็นลานในการประกอบพิธีกรรม
อืม
ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกำแพงแก้ว อันนี้ก็คือจะเป็นหลักๆใหญ่เลยของอโรคยศาสตร์ก็คือมีบาราย ซุ้มโคปุระนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บรรณาลัย อ่า ลานประกอบพิธีกรรม และปรางปราสาท และก็กำแพงแก้วนะคะ
อืม
จะมีอยู่ประมาณหก
ค่ะ
หลักใหญ่ด้วยกันนั่นเองนะคะ
อืม
แต่ถ้าส่วนอีกหลักหนึ่งที่สำคัญก็คือเทวรูปที่มีการขุดพบนั่นเองว่าถ้ามีก็คือส่วนสำคัญนั้นก็คือเทวรูปประกอบกับเทวรูปด้วยก็ได้อย่างเนี้ยเป็นต้นนะคะ
ค่ะ อื ม
ที่เป็นส่วนสำคัญของการสร้างอโรคยศาลนั่นเองนะคะ
ค่ะ ถ้าหากว่าใครที่ยังคิดภาพไม่ออก เราสามารถที่จะย้อนกลับไปดูที่พนมรุ้งเนาะอาจารย์เนาะ หรือ
อืม
อ่า ใน อี พี ที่ผ่าน ผ่านมาที่เราพาไปดูว่า เวลาที่เราเข้าไปที่อโรคยาศาลแล้วด้านในอะจะมีในส่วนของ อ่า แท่นพระศิวะใช่ไหมคะ
อา
แล้วก็จะมีท่อน้ำ
ใช่
เขาเรียกอะไรเนาะ
ท่อโสมสูตรนะคะ
อา นั่นแหละค่ะ
อ่า ที่อยู่ห้องปรางประธาน
มา
จะเป็นลักษณะฐานคติแบบเดียวกันเลยแต่เปเพียงว่าเปลี่ยนมาเป็นแบบลักษณะแบบพุทธศาสนามหายาน
อืม
เปลี่ยนเป็นเทวรูปนะคะ เทวรูปของเทพเจ้าก็มาเปลี่ยนเป็นรูปของพระพุทธเจ้าเท่านั้นเองแต่ฐานคติการบูชาการสวดหรือการยังประกอบพิธีกรรมอยู่
อื ม
บางอย่างก็ยังต้องนำแบบพราหมณ์เหล่านี้เข้ามา อย่างเช่นการส่งน้ำ
ค่ะ
อ่า ลงสู่พระพุทธรูป แล้วก็น้ำที่ไหลลงมานั้น ก็ยังมีความเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ด้วยนั่นเอง
ค่ะ
แต่พอในปัจจุบันเราจะเรียกว่าน้ำพระพุทธมนต์
อ๋อน้ำพระพุทธมนต์นะคะ
นั่นเอง ใช่ ๆ แล้วเขาก็จะเอาน้ำเนี้ยมาประกอบเป็นตัวยา
อืม
มารักษาผู้คนหรือมาประพรมมาบ้วนน้ำหมากคากน้ำลายหรือมาชำระล้างหรือมา
อืม
อ่า อ่า เอาไปอาบเอาไปดื่มด้วย หรือเอาไปรด อ่า ที่บ้านเรือนอาศัยของตนเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม อืม ค่ะ ในยุคของโลกที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ยิ่งตอนนี้มีการนำ เอ ไอ มาใช้นะคะ มีการนำไอ้พวกปัญญาประดิษฐ์ต่างๆ เข้ามา มามีบทบาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันก็ดี หรือว่าจะเป็นในเรื่องของสื่อที่มีการใช้ในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ ทีนี้ในมุมมองของอาจารย์น่ะค่ะว่า จากการศึกษาในเรื่องของปราสาทที่เราพาทุก ๆ ท่านเนี่ยไปชมในแต่ละที่เนี่ย มันน่าจะมีความเชื่อมโยงต่าง ๆ หรือมีส่วนไหนที่จะเข้าไปสัมพันธ์หรือเกี่ยวข้องกับการ อ่า ที่มีสังคมที่มันเปลี่ยนไปในลุ ใน ในยุคนี้อะค่ะ ในมุมมองของอาจารย์น่ะค่ะ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ในยุคของ Globalization เนาะ โลกาภิวัตน์เนี่ย มันมีการหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านอยู่ตลอดเวลา หมุนเวียนเปลี่ยนผ่านจากอดีตมาปัจจุบัน จากปัจจุบันไปอนาคต แล้วก็จากอนาคตก็ไปอยู่สุ ยุค ยุคศรีวิไลที่เราเรียกกันนั่นเอง
ค่ะ
แต่ละยุคแต่ละสมัยน่ะ มันจะมีการคาบเกี่ยวกันด้วยระบบโครงสร้างนะคะ ระหว่างมนุษย์ การเมือง การปกครอง วัฒนธรรม ประเพณี ความเชื่อ พิธีกรรม เศรษฐกิจต่างๆนะคะ ตลอดจนถึงสงครามนะคะ การเปลี่ยนแปลงต่างๆ แต่จากการศึกษาวิจัย ตำรับตำราหนังสือก็แล้วแต่ แต่ละยุคแต่ละสมัยมันจะ มันจะมีกระสวยอันหนึ่งที่มีการที่มีการดูแลที่มีการรักษาที่มีการอุ้มชูหรือที่มีการเลี้ยงดูในวัฒนธรรมหนึ่งๆได้อย่างเช่นในยุคอดีตเมื่อพันปีที่แล้วนะคะตรงนี้ได้ถูกประกอบสร้างเป็นที่รักษาคน
ค่ะ
ผู้คนจะเดินทางเข้ามามากมายนะคะที่มารักษาที่นี่ทุกคนก็จะยังเดินเพ่นพ่านกันอยู่ที่นี่อยู่อย่างมากมายก็จะเป็นอีกสังคมหนึ่งอีกชุมชนหนึ่งแล้วก็จะมีการประกอบพิธีกรรมอยู่ด้านในพุทธสถานเนี้ยในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็ยังมีการประกอบอยู่แล้วก็เมื่อผ่านยุคสมัยอีกในยุคนึงนะคะที่นี่นะคะไม่ได้ถูกการใช้แล้วนะคะหรือหรืออาจจะมีโรคระบาดหรืออาจจะมีการยกย้ายถิ่นฐานต่างๆก็ปล่อยให้รกร้างไปหลายร้อยปีนะคะแต่พอมาในอีกยุคหนึ่งปุ๊บมีการฟื้นฟูนะคะสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นโบราณสถานนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่ชาวบ้านให้ความเชื่อว่าเป็นสถานที่ของบรรพบุรุษเป็นสถานที่ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และก็เป็นสถานที่ที่เคยประกอบสร้างของมนุษย์ในอีกยุคหนึ่งที่ผ่านมานะคะแต่พอมาในยุคปัจจุบันสิ่งที่มีการแข่งขันกันทางด้านเศรษฐกิจการเมืองการปกครองสังคมวัฒนธรรมเนี่ยสิ่งที่เราสามารถเอาไปต่อรองแล้วก็กลายเป็นวัฒนธรรมที่กินได้
ค่ะ
ประเพณีความเชื่อที่กินได้นั่นก็คือการสืบสานพัฒนาต่อยอดดังบรมดังพระบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลที่สิบที่ว่า
ค่ะ
เราจะพัฒนาสืบสานต่อยอดนะฮะหมายความว่าสิ่งที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยรักษามันไว้แล้วก็พยายามที่จะสืบสานพยายามที่จะต่อยอดแล้วก็สิ่งเหล่านี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่จำเป็นและสำคัญของบ้านเมืองเราดังเช่นถ้าเราไปเกิดอยู่ในประเทศที่ไม่มีมรดกทางวัฒนธรรมเลยไม่มีประวัติศาสตร์เลยอย่างเช่นประเทศสิงคโปร์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเราจะไปเที่ยวดูอะไรใช่ไหม
ค่ะ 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 อืม
เราไปอยุธยาเราจะรู้ว่าฝรั่งมังค่าที่ทุกคนเดินทางมาทั่วโลกเขาอยากจะมายนโฉม
อืม
อยุธยา
ค่ะ
กันนะคะเวลาเข้ามาที่แถบอีสานใต้ของเราแถบกัมพูชาของเราเขาก็มาเขาอยากจะมายนโฉมอารยธรรมของโบราณนะแต่ละยุคแต่ละสมัยในแถบประเทศไทยแถบนี้ก็จะมีการสร้างปราสาทอยู่มากมายทีนี้ทั่วโลกเนี่ยขอมเขาไม่ได้ไปสร้างมาอยู่ที่อเมริกานี่
ถูก ถูกค่ะ
ขอมเขาไม่ได้ไปสร้างอยู่ที่ประเทศจีนถ้าใครอยากเห็นต้องมาที่นี่ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จึงกลายเป็นเม็ดเงิน
อืม
จึงกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวจึงกลายเป็นสิ่งที่มีค่านี่ก็คือในยุคทุกวันนี้นะคะบอกว่าแม้แต่ยุคการมันเปลี่ยนเปลี่ยนผ่านไปมันเปลี่ยนผ่านไปตามกระสวยตามความต้องการของคนแต่ว่าคนจะอิงอาศัยอะไรอยู่ได้ก็ยังอิงอาศัยอยู่ในพื้นที่นะว่าพื้นที่นั้นมีอะไรอยู่ดี
ถูก
ค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าจากที่เราไม่เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มีคุณค่ากลับกลายเป็นว่าเมื่อมันเกิดงานประเพณีเกิดวัฒนธรรมเกิดการท่องเที่ยวเกิดขึ้นมาปรากฏว่ามันมาสร้างปากท้องให้เราเสียอย่างนั้นทีเดียวดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่มันตั้งอยู่ตั้งแต่อดีตมาแล้วน่ะมันก็มีประโยชน์กับอีกคนคนหนึ่งชุมชนหนึ่งวัฒนธรรมหนึ่งองค์กรหนึ่งในลักษณะแบบหนึ่งของการรักษาแต่พอมามาอีกแบบหนึ่งตรงนี้มันอาจจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อให้คนมาศึกษาประวัติศาสตร์แล้วก็มาชื่นชมยินดีกับสิ่งที่บรรพบุรุษได้สร้างเอาไว้จึงกลายเป็นมรดกอันล้ำค่าของชาติเรานั่นเองนะคะ
ถูก อืม อื ม อืม อืม ใช่ อืมค่ะ ก็อยากจะขอเสริมนิดหนึ่งเนาะในเรื่องของ แหล่งท่องเที่ยวนะคะที่มีอยู่หรือว่าในส่วนของโบราณสถานนะคะ ถึงแม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนแปลงไปเนาะถ้าหากว่าเรามองให้มันเป็นประโยชน์เหมือนที่บอกนะคะว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงมาสู่ในเรื่องของการเป็นปากท้องในเรื่องของรายได้
อืม
ฉะนั้นนะคะไม่แปลกเลยที่ทำไมนโยบายของรัฐบาลเนี่ยถึงส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยว โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ใช้สังคมเป็นฐานนะคะ
อืม
ทีนี้ถ้าหากว่านักวิชาการก็ดีนะคะครูบาอาจารย์ก็ดีหรือว่าในส่วนขององค์กรส่วนปกครองท้องถิ่น หรือว่าชุมชนชาวบ้านเนี่ยเห็นคุณค่าและยกระดับมูลค่าเพิ่มนะคะเขาเรียกว่าการสร้างมูลค่าเพิ่มเนาะต่อยอดนะคะสร้างให้มันเป็นวัฒนธรรม สร้างให้มันเป็นเรื่องการท่องเที่ยว มันก็จะทำให้ชุมชนนั้นมีรายได้ด้วย ถึงแม้ว่ายุคจะเปลี่ยนเป็น เอ ไอ หรือมันจะล้ำกว่า เอ ไอ ก็ช่างนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันก็ต้องขึ้นอยู่กับจิตสำนึกเนาะของลูกหลานว่าเราจะให้การอนุรักษ์เคารพและก็บูชาหรือสักการะอย่างไรนะคะ อันนี้ก็ต้องฝากไว้เนาะท่านอาจารย์
ค่ะ
นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ใช้เวลานะมาพอสมควรแล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบเรานะคะ ติดตามเราอยู่ก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ และติดตามเราด้วย แล้วก็พบกับเราใน อี พี ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ทำไมกูพูดดีอย่างนี้ใช่ไหม